บักม่วงกับกล้วยนี่หมู่ก็เอามาฝาก เขาเห็นมักกิน นี่ก็ต้มไข่ไปกินอยู่โรงงาน ก็มีหมู่ฝากให้ต้ม อันนี้เป็นกล้วยตาก กล้วยน้ำว้าตาก หมู่ก็ตากมาเผื่อ เห็นว่ากินได้ กินง่าย กินหยังก็แซ่บพี่น้อง